จากมหาราช16 อำเภอครับใครถือป้ายปกป้อง16 อำเภอยกหน่อยครับยกสูงป้ายอำเภอ
บางปะหันก็มาแล้วบางปะหันนะครับ
แม่นี่บางปะหันสุดยอดเลย
ครับ
บางปะอิน
บางปะอินนะครับ
วังน้อยเจ๊ป้ายหลุด
นะครับพระนครศรีอยุธยานะครับนี่
นครหลวง
เจ้าของพื้นที่
บ้านแพรกลาดบัวหลวง
ท่าเรือมาแล้วนี่ มีที่ไหนอีกครับ
ต่อช้างด้วย
บางบานมาแล้วนะครับอีกไกล
พี่ติดลำโพงตัวเล็กเข้าไปมัน ผมหน่อยไปก่อนลำโพงครับเข้าตัว ขอบคุณที่มีอะไรครับว่า เดินแล้วจะไปตั้งข้างในแล้วประตู
ข้างหลังข้างหลังชูได้เพราะไม่บังหน้าโอเค
แล้วจับไปยืนตากแดดเลยเดี๋ยวถ่ายรูป
ไม่บังไม่บัง
เรียกอาผู้ว่า แม้วันนี้ดีใจแล้วกันครับเห็นพี่น้อง
ปกป้องสถาบัน
เดินกันมาเรื่อยๆครับตอนนี้ทุกคนไปหาที่จอดหลังวิหารวงกลม
ปกป้องสถาบัน ปกป้องสถาบัน
จอด จอดรถ โดยรอบเพราะว่าอยุธยาเรานี่
ต่อต้านพวกจับจ้วง
มีไปทุกคนทุกวันแล้วก็
ต่อต้านพวกจับจ้วง
พิธีกรรมใหญ่มากพี่น้องจากทุกอำเภอเลยทยอยเดินทางมาหมดนะครับบางแพร
ต่อต้านพวกจับจ้วง อยุธยาปกป้องสถาบัน
ลาดบัวหลวงวังน้อย พี่น้องวังน้อย
อยุธยาปกป้องสถาบัน
แล้วก็ที่รู้อยู่ครับ มหาราชกำลังมากัน
อยุธยาปกป้องสถาบัน
เป็นช่วงฤดูราชพอดี ดังนั้นวันนี้อาจจะช้านิดช้าหน่อยแต่เรารวม
เยี่ยมอยุธยาเยี่ยม
เอาชูนิ้วชูนิ้ว
ท่านมองไปรอบๆก็มีพี่น้องสื่อมวลชนทุก
ชูนิ้วเดียวชูนิ้วเดียว
นิ้วเดียวหนึ่งค่ะนิ้วเดียวหนึ่ง
แขนงนะครับ โอ้โหเห็นพี่นักใส่เสื้อมอเตอร์ไซค์แล้วนึกถึงเลย
ชนะ เราชนะ แน่นอนหนึ่งค่ะ
โอ้โห
หนึ่งเราชนะแน่นอน
ไม่ใช่เสื้อบิ๊กไบค์เราจัดกันยิ่งใหญ่มอเตอร์ไซค์จักรยาน2 ล้อเป็นหมื่นคัน
ยกไว้ก่อนค่ะยกไว้ก่อนหนึ่งคือชนะ
ยกไว้ก่อนครับยกไว้ก่อนครับกำลังถ่ายทำอยู่ครับ
นะครับ อาจารย์ชวีเดินแจกธงชาติมีความสุข
พี่น้องยกไว้ก่อนยกนิ้วไว้ก่อน
ยกนิ้วไว้ก่อน
ไม่ได้ขายนะครับ
ค่ะหนึ่งชนะแน่นอน
และท่านผู้
หนึ่งชนะ
ค่ะ
มีเกียรติ
ครับหนึ่ง
หนึ่ง
ครับ
ชนะ
ผมมีสติกเกอร์มา 200 สติกเกอร์
เราไม่ใช่สามค่ะเราหนึ่งค่ะชนะแน่นอนค่ะเราชนะค่ะ
เราขอสถาบันหนึ่งเดียว
เขียนว่า
เรามาเองไม่มีใคร
ปกป้องสถาบัน
สถาบันหนึ่งเดียว
จ้างบอกงี้เลยพี่
อยู่พิกิกอ่ะพิกิก
ค่ะ
เราหนึ่งเดียวชนะเรามาเองไม่มีใครจ้าง
ดักไว้ ใครเดินมาถึง 15 นาที
เรา
เราขอ
มานำสติกเกอร์
มาเองไม่มี
สถาบันค่ะ
จากพิกิ
ใครจ้างครับ
ติดตุ๊กตุ๊กก่อนเลยตุ๊กตุ๊กว่าติดสติกเกอร์ก่อนแล้วอาจารย์ชวีพิกิกต้องคอยสอน
สถาบันมาอันดับหนึ่งค่ะสถาบันนะคะสถาบันค่ะ
สาม
ด้วย
มาอันดับหนึ่ง
ข้อของเขา
เพราะว่าเดี๋ยวติด
ค่ะ
เราไม่สน
ไม่เป็น
เราสนหนึ่งเดียว
เรามีสติกเกอร์มี
หนึ่งเดียวเพื่อ
สถาบัน
พี่น้องเรานะครับก็คือชาวอยุธยาท่านสนับสนุนนำสติกเกอร์มา200เดี๋ยวตุ๊กตุ๊กติดก่อนเลยมุมซ้ายมุมขวา
สถาบันค่ะ
ต้องค่อยๆลอกอาจารย์ชวีไปสอนติดสติกเกอร์ก่อน
โอเค
อาจจะหนึ่งเพลงป๋า
เรียบร้อยนะครับ ตะลุยข่าวภาค4 ภาค
เราเทิดทูนสถาบัน
เราเทิดทูนสถาบัน
หนึ่งเดียวค่ะสถาบัน
เอาพูดพร้อมกันครับพี่น้องเราเทิดทูนสถาบัน
ค่ะ
เราเทิดทูนสถาบัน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  เราเทิดทูนสถาบัน เยี่ยม ดังเลยพี่ สำหรับวันนี้นะครับ พี่น้องชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เราเป็นประชาชนเราออกมาไม่มีใครจ้างครับ เรารักสถาบันสถาบันเป็นหลักของประเทศเราเราอยู่ได้เพราะสถาบันครับพี่น้องถ้าไม่มีสถาบันหลักของพระมหากษัตริย์ชาติไทยเราอยู่ไม่ได้ครับพี่น้อง เรารักสถาบัน เรารักสถาบัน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  เรารักสถาบัน โอเคนะครับขอบคุณมาก
ลูกหลานเหลนล้นภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย ไม่ยอมให้ผู้ใดมาทำลาย ถึงขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหายสู้ตรงนี้สู้ที่นี่สู้จนตายจะเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่าใครลายเชิญมาเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเทิดทูน เราสู้ไม่ถอยจนก้าวเดียว
ที่ฝังไว้ในแผ่นดินนี้ พี่น้องครับ ประเทศไทยมีพระมหากษัตริย์ที่กอบกู้เอกราชไทยนั้นเป็นเวลาช้านานของไทยแต่โบราณ ปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า เสียเลือดเสียเนื้อมิใช่เบา หน้าที่เรา รักษาสืบไป ลูกหลานเลนโลนภายหน้า จะได้มีพระสุธาอาศัย อนาคตจะต้องมีประเทศไทย มิยอมให้ผู้ใดมาทำลาย จะขู่ฆ่าล้างโคตรก็ไม่หวั่น จะสู้กันไม่หลบหนีหาย สู้ที่นี่สู้ตรงนี้สู้จนตาย ถึงเป็นคนสุดท้ายก็ลองดู บ้านเมืองเราเราต้องรักษา อย่า มาทำลายเราสู้ เกียรติศักดิ์ของเราเราเชิดชู เราสู้ไม่ถอยเพียงก้าวเดียว จริงไหมครับพี่น้องครับ ไม่ถอยอยู่แล้วนี่คือหัวจิตของใจของพี่น้องชาวอโยธยาเมืองเก่าที่มีตำนานฝังแน่นไว้ผมเองในฐานะที่เดินมาจากละโวธานีเป็นบ้านพี่เมืองบ้านน้องกับอโยธยานะครับพี่น้องครับอยากฝากประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้พี่น้องที่มาแสดงความจงรักภักดีหลั่งไหลกันมาทุกสายทานทั่วประเทศครับ
ใช่ไหม โอ้เยี่ยมมากเลยครับ ผมในฐานะที่ ได้ร่วมกันก่อตั้งขึ้นมาก็เร็วมากแต่เพียงแต่ว่าเราต้องทำเพื่อแสดงออกว่าชาวอยุธยารักพระเจ้าอยู่หัว ถูกต้องไหมครับ ผมขอเข้าพิธีเลยนะครับ กับผมนายกิตปานศรีแข เป็นประธานชาวอยุธยาปกป้องสถาบัน ขอประกาศเจตนารมณ์ดังนี้ เนื่องด้วยปัจจุบัน มีกลุ่มผู้มุ่งร้ายยุยงส่งเสริม ให้เกิดความแตกแยก มีจุดมุ่งหมายที่จะเปลี่ยนแปลง ปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์อันเป็นที่รักของเรา อันเป็นการล่วงละเมิดกฎหมายรัฐธรรมนูญ อันเป็นกฎหมายสูงสุด ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข นะครับตามหมวด 2 พระมหากษัตริย์มาตราที่ 6 องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะ ผู้ใดจะละเมิดมิได้ ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดๆมิได้ ซึ่งชาวอยุธยาปกป้องสถาบัน เห็นว่า ในการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทุกคน มีสิทธิเสรีภาพตามกฎหมายรัฐธรรมนูญคุ้มครอง จริงอยู่ครับ แต่จะต้องไม่กระทบกระเทือน หรือเป็นอันตรายต่อความมั่นคงของรัฐ ความสงบเรียบร้อย หรือศีลธรรมอันดีของประชาชน และไม่
ไรเป็นอนุสรณ์นี่คือลูกหลานชาวอยุธยารัชกาลที่ 9 กว่า 70 ปีเป็นพระมหากษัตริย์ที่ครองศรีราชสมบัตินานที่สุดในโลกที่เรารักเรากำลังจะลืมมาใช่ไหม และวันนี้รัชกาลที่ 10 พระองค์ทรงปฏิทานในวันขึ้นครองศรีราชสมบัติแล้ว เรารู้กันอยู่แก่ใจวันนี้พี่น้องชาวอยุธยา ต้องสำนึกในพระมหากรุณา
นะครับต้องไทย
ทุกส่วน ลองคงไว้ได้ทั้งมวล ป่วยในล้วนไม้ ดับสมัย ที่ ยนี่รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครคงขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาตินี้ เลิกประเทศไทยทวีวิชัยชโย
ใช่ ใช่ ใช่
พุทธเจ้า เอามาโมและศิลา ของพระภูมิพลบุญญาดิเล ก จากดิน พระสยามนิน พระยศยิ่งยง เย็นศิราภาบริบาล องค์พระพุทธรักษา ปวงประชาเป็นสุข พระสงฆ์ใด จงสถิต ดัง วังพระหฤทัย สุขถวายไทย โย โบกทองครับโบกทองครับทรงเจริญ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญทรงพระศิลปาชีพบางไทรโครงการต่างๆแก้มลิงต่างๆเห็นไหมครับเพราะว่าพระองค์นั้น
ทองพระเจ
เป็นห่วงคนอยุธยา แล้วครั้งสุดท้ายที่พระองค์นั้นนะครับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวนั้นท่านทรงพระรักษาพระพลามัยแข็งแรงแล้วท่านนึกถึงที่ไหนครับ ทุ่งมะขามหย่องจำได้ไหมครับนี่ที่ท่านเสด็จมา แล้วอย่างนี้จะไม่ทำให้เรารักพระองค์ท่านได้อย่างไร เห็นไหมครับคนต่างทั่วทุกทิศสารทิศทั่วประเทศนั้นพยายามมานอนมาจองที่ โชคดีครับวันนั้นนะผมเกิดได้ย้ายกลับมาที่นี่แล้วก็มาควัก
หรือไม่ใช่ ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลาน บัดนี้เหลนโหลนอยู่สุขมานาน ถึงปราดปรานยานยังอยู่ กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ นำคนไทยสู่ชัยชนะไม่รู้สิ้น
ทุกท่านวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี
ครับท่านเห็นไหมครับว่าหว่องมันทำฮ่องกงเล็กล้มเละเลย
นะคะ
พระมหากษัตริย์
ขอบพระคุณค่ะแค่นี้ก็ดีใจแล้วค่ะอำเภอวังน้อยค่ะเสียงดังๆค่ะ
ครับเราจะปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ครับ
ชื่นใจค่ะอำเภอบางบานค่ะ16อำเภอ
ชาวบางบานร่วมปกป้องสถาบันครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะขอบพระ
อย่างแท้จริงไม่มีการเมืองมาแทรกแซงเห็นไหมครับต้องกราบขอบพระคุณท่านปลัดจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับท่านนะครับสมศักดิ์นะครับเจริญไพฑูรย์นะครับที่ท่านนะครับเป็นตัวแทนผู้ว่าราชการจังหวัด
และก็หาที่ร่มอยู่กลางผมก็เชิญ และที่ชาวนาที่อุตส่าห์ไว้ให้อยู่บนเวทีทยอยวิ่งไปกันพวกเรา นะครับ เราจะ นะครับ อีก6 เดือนนี้พี่น้องตุ๊กๆเราติดสติ๊กเกอร์แล้ว ท่านใด ที่มีรถและอยากได้สติ๊กเกอร์ปกป้องสถาบันนะครับขอติดต่อด้านหน้าเวที ถามหาอาจารย์ฉวีชาติไปมีธงชาติใหญ่กับธงชาติเล็ก
ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ที่ได้ชมอยู่ณ
การอาหารพี่
ตอนนี้นะครับ วันนี้
อ้อมไปด้านหลัง
พระสงฆ์นิกรชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ธงหลวงมาอีกกับพี่อย่างละ 500แล้วก็ภาพสาธิสลักษณ์
ได้พร้อมใจกัน สวมใส่เสื้อสีเหลือง เพื่อเทิดพระเกียรติแด่องค์พ่อหลวง ภูมิพลอดุลยเดช และ
ไม่พี่โม่งมานี่พี่ปีมาขึ้นก่อนเลย
องค์พระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 เนื่องจากปัจจุบันนี้มีกระแส
ถ่ายรูปกับผมก่อน อาจารย์ฉวีอยู่ไหนขึ้นเวทีก่อน เอาป้ายมาขอถ่ายเฉพาะคณะกรรมการ
ดังที่เราทราบกันอยู่ว่า มีกลุ่มบุคคลคณะบุคคล
เบื้องหลังขอบคุณ พี่ชายเดินทางมาจากกรุงเทพ
ได้กล่าววาจาจาบจ้วง
ไปแวะ ซื้อธงแล้วก็ภาพ
อันเป็นการดูหมิ่นลบ
ขอเชิญพี่ปีพี่มงคล
หมิ่นพระเกียรติ ของสถาบัน
ครับธงช่วยแบกกันแล้วแบกคืนเลยครับแล้วพวกเราก็ช่วยถือ
ซึ่งพี่น้อง ชาวพระนครศรีอยุธยา บอกตรงๆว่า
ไม่ขึ้นมาแล้วใครจะถ่ายรูปเรา
เมื่อได้ยินได้เห็นได้ฟังแล้วมีความรู้สึกว่ารับไม่ได้นะครับ
เอากล้องอย่างนี้ กำนันเทศ หนูขา พี่หยิบอะไรพี่หยิบอะไรไปเลยหนู
สำหรับตัวผมเองเกิดมา
สนุกสนานของหนูก่อน
50 กว่าปี
รอเวลา 16 นาฬิกานะครับเราจะหมุนเวียนกันเปิดเป็นทางการ
ไม่เคยพบการกระทำใดๆซึ่งเป็นการละเมิดหรือดูหมิ่นเบื้องสูงคือสถาบัน การจะ
เอาหมดดีกว่า
แสดงความคิดเห็นแตกต่างความคิดเห็นทางการเมือง
นี่คือกำนันเทศไปไหนต้องมีกำนันเทศ
คุณแสดงได้ เรื่องของการเมืองคุณจะดำเนินการอย่างไรคุณดำเนินการไปแต่สถาบันเบื้องสูง
ไม่ใช่กำนันเทศเทพสุวรรณ กำนันสุเทพชูศรียาพี่ชายผม
บรรพบุรุษเราเคารพนับถือ
ครับ อุตภาพภาพต้องยกสูงเหนือหัวภาพเหนือหัว
สถาบันเบื้องสูง โดยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มีป้ายไปอยู่บางปะหันเอาป้ายไว้ข้างไปถืออยู่ข้างล่าง
ตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัย มาจนถึงอยุธยาบ้านผมเอง ได้พระเจ้าอยู่หัวได้ปกปักรักษาแผ่นดินไว้ให้พวกเราได้อยู่กันอย่างสุขสบาย
ครับ
แต่ปัจจุบันกลับมีกลุ่มบุคคลมาใช้วาจาจาบจ้วง
จากของที่อาจารย์ดีนะครับมาช่วย เชิญของเชิญป้ายไปนะครับเดี๋ยว
ดูถูกดูหมิ่นลบหลู่พระเกียรติ
ผู้แทนของเราแต่ละหน่วยงานจะทยอยพูดนะครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องชาวอยุธยาจะเห็นได้ว่าจาก 16 อำเภอวันนี้รวมพลังมาเพื่อปกป้องสถาบัน
อีโม่งคลี่ออกโอ้โห ดังมีกระจุกเลย ตอนนี้ผมกำลังทนกำลังแสงอยู่ครับแสง
จากผู้ที่ จาบจ้วงและดูหมิ่นสถาบัน
เสื้อสีเหลืองกับพลังแสงอาทิตย์เข้ากันเหลือเกินครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ครับผม
ตอนนี้พลังผมมีมหาศาลเลย นี่ถือป้ายบางปะหันพี่ชายผมมาจากบางปะหันช่วยถือป้ายแล้วก็พี่ชายผมมาจากบางซ้าย